มีอีกหนึ่งไคจูแห่งเขตน้ำตื้นนะครับ ไม่ใช่สัตว์ดุร้ายแต่เคยมีคดี โอ้ย ช่วยเก็บคันหน่อย สัตว์ใหญ่มาแล้วครับ เชิญครับอยากให้ลองชิมหน่อยต่อจาก
ก็อร่อยค่ะ
แล้วเราสองคนเข้ากันได้ดีเหมือนน้ำจิ้มกับโฟกราไหม
นะ มันต้องลองค่ะของอย่างนี้เพราะว่าถ้าเราไม่ลองเราก็ไม่รู้
ยกเลยไปยกเลย ยกเลยไปอย่างพูดอย่างนี้ยกเลย
ชุดวิดีโอที่จะได้รับชมต่อไปนี้มีเนื้อหาที่หยาบคาย และไม่เหมาะสมสำหรับเยาวชน การดื่มสุราทำให้เมา โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
โช คนหลงรสสาระตั้มสวัสดีครับวันนี้เราก็ยังอยู่กันที่กระเตงนั่นเองนะครับ ถ้าเกิดใครได้ดูในคลิปก่อนกลับไปดูด้วย กับการเอาชีวิตรอด 24 ชั่วโมงกลางกระเตงที่เป็นกระต๊อบกลางน้ำนั่นเอง
มาแล้วครับบอสมาแล้วครับบอส
ตอนนี้เราผ่านนั้นมาแล้ว แต่ไหนๆเราอยู่ที่ มันคือบ้านแหลมปะมันคือที่ไหนนะจ้อไปอยู่ไหนนะ บ้านแหลมไหนๆเราอยู่ที่บ้านแหลมแล้วเนี่ยต้องบอกว่ามันยังมีเรียกว่าเกมตกปลาการตามหาวัตถุดิบแบบอื่น นอกเหนือจากนั้นเนี่ยมีอีกหนึ่งไคจูแห่งเขตน้ำตื้นนะครับ แถวปากอ่าวที่ไม่ใช่สัตว์ดุร้ายแต่เคยมีคดี ฆ่าสตีฟเออร์วินเรียกว่าเป็น พิธีกรรายการจับจระเข้เป็นว่าเล่นไม่เคยกลัวสรรพสิ่งมีชีวิตงูพิษ ฝ่าฟันมาหมดแต่มาจบชีวิตด้วยลงกับ สัตว์ตัวนี้นั่นเองนะครับ นั่นคือปลากระเบน วันนี้เราจะมาล่าปลากระเบนทรายกันนะครับ แล้วก็ปลากระเบนทรายเองไม่ใช่เป็นสัตว์อนุรักษ์ไม่ใช่ปลากระเบนราหูนะครับ ตัวนั้นเป็นสัตว์อนุรักษ์ห้ามไปยุ่งเอานะครับ ตัวนั้น ผิดกฎหมายเราควรจะอนุรักษ์ไว้แต่ปลากระเบนทรายมีเยอะเดี๋ยวจะลองดูว่าเราจะนำมาให้ดูกันได้หรือเปล่านะครับ ไปมูฟเอา Nick Suratthani, the expatriate town of Bangkok. ฮะตอนนี้พวกเรา ก็จะมาลองวัดดวงกับของใหญ่นะครับ ในเขตแนวปากอ่าวน้ำตื้นเนี่ยก็ยังมีสัตว์ใหญ่อยู่บ้างนะครับ ตอนนี้เราก็มาดูว่าเวลาตารางน้ำเนี่ยมันกำลังได้เราเลยไม่มีเวลาไปหาลูกเหยื่อ เราจะทำทั้งสองอย่างเวลาเดียวกัน แบ่งทีมตกปลาได้หาลูกเหยื่อด้วยแล้วก็มาลุ้นกันว่า ชุดใหญ่เนี่ยจะเอา
เดี๋ยวให้
สิ่งมีชีวิตนี้อยู่ไหมนะครับเรามาลุ้นกันก็เป็นเกมตกหน้าดินในปากอ่าว ตอนนี้จะใช้เหยื่อพวกปลาเล็กจากที่เราตกกันไม่ได้จากกระเตงนะครับ มีพวกปลาจวด แล้วเดี๋ยวเราจะลองหาปลาเล็กชนิดอื่นไปพลางๆด้วย
มันเน่าแล้ว
กล้อง
รอฉันรอเธออยู่แต่ไม่รู้
เธออยู่หนใด
ขอสาระเลวหน่อยพี่กดขี้ลิงนี่คือยังไงครับ
เฮ้ยมึงจะมาขอสาระเลวอะไรกับเชฟโจ้เนี่ยมึงรู้เปล่าสาระดีๆทั้งนั้นแหละที่พูดให้ฟังเนี่ยอ๋ออยากได้สาระเกี่ยวกับกดขี้ลิง
อ่ะฮะ
ก็ไม่บอกโหตั้งแต่ตอนตกดิ กูลืม sorry หมดแล้วเนี่ยรู้เปล่า จริงกดขี้ลิงเนี่ยมันมีประวัติความเป็นมาเมื่อก่อนเนี่ย มันเป็นแค่ปลากดเฉยๆตั้งแต่ก่อนที่จะมาเกิด กรุงธนบุรีหรืออะไรสักอย่างนี่แหละนักตกปลาคนหนึ่งในสมัยนั้นนะ ก็มาตกปลาเล่นกันตกปลากด ถึงปากอ่าวบางตะบูน ถึงปากอ่าวบางตะบูนปุ๊บก็ตกกันไปตกกันมาตกขึ้นมาตัวแรกเป็นปลากดที่มีขีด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 เรียกอะไรดีเนี่ย เรียกกดข้างลายขี้ลิงก็เหมือนกันขี้ลิงข้างลายถ้าผมจำไม่ผิดเป็นตัวเดียวกันที่มันได้เรียกว่าเปลี่ยนจากข้างลายเป็นขี้ลิงเนี่ยเพราะว่าหนึ่งเลยมันจะอยู่แถวปากโกงกางเมื่อเช้าที่เราไปอ่ะอยู่ใกล้ๆปากโกงกางห่างจากปากโกงกางก็ระยะหนึ่งซึ่งลิงแซม แก้กูดิลิงสแหม
ลิงแซมใครจะไปรู้พี่ลิงแซมลิงแซมเออผมอยากรู้อย่างนั้น พี่เกิดทันด้วยเหรอสมัยกรุงธนบุรีเนี่ย
พี่อ่ะเป็นคนศึกษาประวัติศาสตร์ หลายอย่างเกี่ยวกับ สัตว์น้ำเป็นคนที่คอยเสาะหาข้อมูลตลอดเวลาเพื่อจะเอามานำเสนอท่านผู้ชมให้ฟังเช่นสาระตั้มบางทีสาระตั้มก็มั่วไปเรื่อย
ลิงแซมลิงแซม
จริงบ้างไม่จริงบ้างชื่อภาษาอังกฤษสุดเริ่ม catfish catfish เห็นว่าปรากฏว่าเนี่ยมีหนวดเขาเรียกตระกูล catfish เนี่ยนะพี่ก็รู้ไม่ใช่พี่ไม่รู้โอ้ ที่เรียกว่า catfish เพราะมันมีหนวด เห็นไหมดูดีขึ้นไหม นั่นแน่ แค่นั้นเองภาษาอังกฤษช่วยคุณได้
ได้ไปกี่ตัว
ปลาลูกปลาเหยื่อเหรอ ใช่เนี่ยเมื่อ นี่เพิ่งจะได้ไปแค่ตัวเดียวมานั่ง2 ชั่วโมงแล้วเนี่ย ทำไมมันรู้สึกท้อแท้จุงโวย มันมองเพราะว่ากล้องมันโยกตามเราไงมันก็เลยดูไม่แบบไม่ค่อยเท่าไหร่แต่จริงๆอย่างน้อยเนี่ยครับมีตอนนี้มี1 เมตรบวกกับแดดก็แรงแต่ยังดีมีลมช่วย ไม่เชื่อดูดิหน้าดำหมดแล้วเนี่ย
ดำจริง
ดำเลย
มองไม่เห็นเลยเนี่ย
ตาไม่ได้กดอีก
2 hours later.
เฮ้ยปลามาพี่ พี่กดเชือกเลย ช่วยเก็บคันหน่อยเบรกแน่นมากไหมครับไม่ต้องมาก เดี๋ยวนะ หมุนให้ได้เลย ตั้งมาข้างนอก มาหลังตามดูเลยครับ ตามอย่างเดียวครับ ตามนะครับตามสายตามยาว สัตว์ใหญ่มาแล้วครับ สัตว์ตระกูลเนี้ย มันหนักมันถ้ามัน กลัวมันกลับเข้าหลักอันนี้เหมือนมันจะย้อนไปหลักครับ เก็บอยู่เก็บอยู่ ขึ้นอยู่ขึ้นอยู่ พี่อีเท่าไหร่ครับคันนี้ โอเคสวนได้อยู่ มันเหินละลอยละลอยละเหินละ ต้องงัดให้เขินนะครับไม่งั้นถ้าเขาแปะหน้าดินขึ้นมาเนี่ย เอาไม่ขึ้น โอ้ยผมว่างัดไม่เลยยังเลย มานี่แล้วครับมานี่แล้ว ต้องงัดให้ลอยไป
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ครับมาครับมาแล้วเห็นช่องแล้วครับเห็นช่องแล้วมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เห็นแล้วมาแล้วโกโป
มาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ดูดู
กองสองมาแล้ว
โอ้ใหญ่ใหญ่ใหญ่ครับ20 กิโล
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
มาครับ ตามเวลาใช่ไหมตามเวลาเลยไหม
ไอพีนั่งคุยอยู่กับผมว่าพี่กัดพี่คอยดูเหอะ
สัตว์ใหญ่อยู่สัตว์ใหญ่อยู่
ไม่พร้อมครับ
ปลากระเบนทรายนะครับ หนึ่งใน สัตว์ใหญ่ ประจำ เรียกว่า ปากอ่าวไทยตะขอก็ไม่ได้เอามา สวิงก็ไม่มี โอ้โห โคตรหนักแรงแม่งดีมากครับ ดูดิ มือผมสั่นนะ หิวเหล้า ยอมครับ
มันจะไม่หลุดใช่ไหมพี่
ไม่แน่ตอนนี้คือรอคนอื่นอยู่ ทีนี้นะครับ สิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือตอนเราขึ้นมาเพราะว่าปลากระเบนเนี่ย ภาษาอังกฤษ stingray นะครับ sting มาเขาเนี่ยก็คือหนามอันแหลมคมที่หางเนี่ยต้องระวังหางมากๆเลยนะครับเกี่ยวตรงไหนครับเกี่ยวปากใช่ไหม ระวังสายนะครับสาย
ระวังสาย
ครับเดี๋ยวผมรันเวย์มาให้
สายครับ
เรียบร้อย
สายถอยครับ
ทั่วหน่อยทั่วหน่อย อันตรายที่สุดนะครับหา ปลากระเบนยักษ์อย่างเงี้ยน่ากลัวที่สุดคือหาง
เอาเลยครับ
นะครับเนี่ยครับต้องรีบหักตรงนี้ออกก่อน
อย่างนี้อย่างเดียวครับ
เนี่ยครับอันนี้นะครับ
150 ปอนด์นะครับ
150 ปอนด์ นี่ เนี่ยฮะความคมของเงี้ยงเห็นชัดๆนะครับ
เงี้ยงมีสองตัวนะครับเงี้ยง
อันนี้เงี้ยงส่วนคนเนี้ย
เงี้ยง เอาไม่ใช่
เฮ้ยอย่าทิ้ง ไม่ทันจะเก็บเป็นที่ระทึกซะหน่อย
โอ้โหแล้วก็ไม่บอกตัวครับ
ระยะความยาวนะครับแท่งยาวๆเมื่อกี้ที่เห็นอันนี้คือสิ่งที่ปักหน้าอกนะครับสตีฟเออร์วินเหรอโดนแทงตายอ่ะไม่ได้เกี่ยวกับพิษหนามนะคือสิ่งที่กระเบนดันไปจับไม่รู้ว่าท่าไหนเขาไปว่ายใกล้ขนาดไหนเขาอาจจะไปนอนกับมันเข้าหัวใจแรงสั่นสะเทือนมันจับคลื่นเสียงหันมาโดยไม่ตั้งใจวับปักเนี่ย หนามที่แทงตายผมจำไม่ผิดดูในเน็ตมาใช้เท่านี้ ตัวใหญ่กว่านี้
ตัวใหญ่กว่านี้น้ำหนักเป็นร่วม100 โล
ใช่เกือบ100 โลใช่
เพราะกระเบนชุดนี้มันใหญ่ใหญ่ใหญ่เยอะครับยังใหญ่ได้อีกเยอะแต่ว่าเราเนี่ยคือมันจะโดนอวนโดนเบ็ดโดนอะไรกันหมดซะก่อนที่จะโตตัวนี้ถือว่าโตมากที่ผมเคยเจอมา
คือความจริงด้วยคันเบ็ดอะไม่ไปทำร้ายเขาเท่าไหร่หรอกนะครับส่วนใหญ่มีแต่ติดอวนติดอะไร
เขาขายคืนผมซื้อ50 บาทผมขาย60 แล้วแต่ราคาผมจะได้10 บาทส่วนต่างไง
แต่ตัวนี้ก็ดูจากครับไม่น่าจะทนพิษบาดแผลไหวก็จะให้เกียรติเขาเป็นวัตถุดิบแล้วกัน วู้ครับพวกเราสำเร็จอาจารย์วู้
2 hours later.
เขตปลากระเบนทรายนะครับก็เป็นปลาที่หากันได้ทั่วไปแต่ไม่ใช่ทุกคนจะเคยเห็นขนาดยักษ์ XL ซึ่งไอ้เนี่ยก็บอกเขาเคยตกได้ใหญ่สุดถึง 25 กิโลกรัมนะครับ อยากให้เห็นนะครับนี่คือ item ที่ เรียกว่าถ้าไม่ตกเองเนี่ยแทบจะหาโอกาสทานยากมาก เก็บถนอมยากด้วยก็ของยากมากเดี๋ยวใส่ถุงก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปล้างน้ำเกลือล้างอะไรอีกทีนึง เดี๋ยวจะช้ำโอเคครับงั้นเท่านั้นแหละนี่คือการแล่ปลากระเบนครั้งแรกของผมกับเชฟโจ้ ถือว่าได้อาจารย์ดี ไตอเนกช่วยจัดการเยอะครับขอบคุณมากครับมาไปกลับไปไคจีน เย่ ชื่อโอเคตอนนี้เราก็กลับมาที่ครัวไคจีนแล้วนะครับต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยเราถ่ายคนหัวครัวกันอยู่
พี่ตั้มมาแล้ว
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พี่ตั้มเฮ้ยเบาหน่อย
เบาๆหน่อยนะจะเป็นการกองซ้อนกองมาเซอร์ไพรส์พี่ภูมิต่อกับอีกหนึ่งเมนูวันนี้พี่ภูมิกับน้องพาเราถ่ายด้วยกันจบไปละตอนนี้ก็เลยเชฟโจ้มานี่อยากให้มาดู ตับปลากระเบนของเรานะครับที่จะส่งประกวดกับโฟกราหรืออังคิโมะจากประเทศญี่ปุ่นแล้วก็ฝรั่งเศสมาแล้วตอนนี้จะเสิร์ฟเป็นตับผัดพริกไทยดำ เป็นสไตล์ modern ของไคจินเดี๋ยวส่งให้ดูภาพสวยๆเลยก็เดี๋ยวไปดูว่าพี่ภูมิกับน้องพาทานดูเนี่ยจะถูกปากหรือไม่ปลาตับปลาไทยที่บ้านๆกิโลละ60 บาทตั้งใจทำก็จะดีได้เหมือนกันไหมนะครับไปลุ้นกัน เชิญครับอยากให้ลองชิมหน่อยต่อจาก เมื่อกี้นิดนึงนะครับ เรียกว่าโฟกราบ้านแหลมดูซิว่าจะไปวัดกับโฟกรา ที่ รู้จักกันจากฝรั่งเศสได้ไหม
น่ากินไหมคะ
ซอสพริกไทยดำใช่ไหม
ถ่ายรูปก่อน
ตับผัดพริกไทยดำจากแบบ modern นะครับ
เป็นโฟกาว กระเบนเหรอคะ
ใช่เป็นตับปลากระเบนขนาดใหญ่ต้องบอกเป็นกระเบนทรายที่มีทั่วไปนะครับก็ไม่ใช่ราหูหรือสัตว์ที่เป็นสัตว์อนุรักษ์โดยเด็ดขาดนะครับและมาคู่กันนะครับอันนี้เนี่ยเรียกว่า special อยากให้พี่ภูมิลองเลยเพราะว่าพี่ภูมิเป็นคนที่ชอบกินต้มขม
อืม
อันนี้คือซอสแจ่วขมทำจากดีปลากระเบน
อ๋อ คือน้องพาจะยังไม่ได้ลงสไตล์อีสานลึกเลย
ซอส
ยังไม่ได้คุ้นเคยกับความขม
อันนี้ใส่ over เลยป่ะ ตัวอาหาร over แต่ว่าหน้าพี่ภูมิ
โอ้ยอะไร
อันนี้ก็คือเป็นซอสพริกไทยดำนะครับกับเครื่องพวกพริกหยวกหลากสีนะครับตัวตับเนี่ยเอาไปแช่กับนมใช้เทคนิคอันเดียวกับที่ทำอังโคกของญี่ปุ่นมา
ผมขอชิมแบบว่ายังไม่ใส่ซอสก่อนนะครับผม
ได้ครับ
อร่อยนะคือมันไม่มันเท่าฟัวกราแต่ว่าถ้าเกิดว่าบางคนที่ยังกินปลาไม่เป็นเนี่ยมันก็ยังมีกลิ่นของปลามีกลิ่นของปลา
มีนิดหนึ่งใช่ผมเลยรู้สึกว่าถ้า
ต้องตัดกับซอส
ตัดกับซอสน่าจะช่วยได้แล้วก็ตัวโฟมที่เห็นนะครับอันนี้เป็นโฟมส้มจี๊ดของผม เป็นไงพี่กินกับซอสแล้ว
เดี๋ยวซอสแล้วดีขึ้นเลย
แล้วน้องพาอย่างเงี้ยปกติชอบโฟกาอย่างเงี้ยพอฟัดพอเหวี่ยงได้ไหม
ค่ะก็อร่อยนะคะแล้วก็ตัวโฟกาวก็นุ่มลิ้นคือพาเนี่ยไม่เคยทานโฟกาวที่ใช้ตับ
ตับกระเบน
กระเบนอะไรเงี้ยไม่เคยเลยนะคะก็รู้สึกว่าเออมันรสชาติแบบแปลกลิ้นดีแล้วก็รู้สึกว่าเอออร่อยค่ะส่วนตัวน้ำจิ้มอะไรอย่างเงี้ยก็คือพาชอบน้ำจิ้มพริกไทยดำอะไรอย่างเงี้ยก็เข้ากันได้ดีก็อร่อยค่ะ
แล้วเราสองคนเข้ากันได้ดีเหมือนน้ำจิ้มกับฟอกราไหม
นะ มันต้องลองค่ะของอย่างนี้เพราะว่าถ้าเราไม่ลองเราก็ไม่รู้
ยกเลยไปยกเลย ยกเลยไป
ครับ เป็นไงเชฟโจ้นี่เปลี่ยนชุดมาไปเคลียร์งานมานะครับแล้วก็เชฟโจ้ก็เพิ่งช่วย รังสรรค์เมนูให้พี่ภูมิมา
ครับผม
ประสบการณ์ ออกจากกระเตง เจอปลากดน้ำก่อยหลายชนิดนะครับแล้วก็ไฮไลท์เราปลากระเบนยักษ์ปากอ่าวเป็นไงบ้างรู้สึกไง
อ่า โอ้ยเอาจริงนะพี่ถามว่าสำหรับกระเบนตื่นเต้น ไม่เคยทำ ครั้งแรกเหมือนกัน
ตาตุยเลย
แต่อร่อยนะ ชอบรสชาติเขาชอบรสชาติเนื้อรสชาติตับแต่ ไม่รู้ว่ามันเป็นแค่ผมหรือเปล่าที่แพ้ กินไปแล้วก็ตาบวมสองข้าง
อันนี้นะครับก็ให้เป็นความรู้ไว้ปิดท้ายด้วยแล้วกันนะครับว่าอย่างแรกนะก่อนจะดราม่ากันปลากระเบนชนิดที่เราตกกันมานะครับซึ่งประเทศไทยไม่ใช่สัตว์อนุรักษ์แล้วก็ยังมีปริมาณที่ชาวบ้านขายกันทั่วไปอย่างที่บอกก็คือไตอเนกก็ตกขายอยู่กิโล60
ใช่
บาท
ครับ
เองเท่านั้นนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยอย่างที่เราได้ค้นพบด้วยตัวเราเองความจริงตอนแรกเนี่ยเราถ่ายเมนูสร้างสรรค์ไว้มากมายเลย แต่ ไม่กล้า on air เพราะว่าเราให้พนักงานเราทานแล้วบางคนแพ้นะครับดังนั้นใครจะทำเมนูกระเบนเหมือนในคลิปนี้เนี่ยก็ให้เลือก ใช้วิจารณญาณนะครับในการคัดสรรเมนูแล้วลองกินดูทีละนิดก่อนเช็คก่อนว่าคุณแพ้หรือเปล่าแต่ตับเป็นเมนูที่เราเรียกว่ากินทุกคนแล้วห้าผ่านก็เลยเอาเป็นเมนูไฮไลท์มานะครับรู้สึกว่าเป็นอีกหนึ่งวัตถุดิบที่น่าสนใจเหมือนเดิมนะครับรู้สึกว่าทุกครั้งที่ออกไปผจญภัยมีเรื่องของรสชาติให้เราหลงใหลได้นะครับ
ใช่ครับ
ยังไงก็ เป็นอีกหนึ่งเทปที่รู้สึกสนุกมากสไตล์การทำอาหารอย่างเงี้ยอาจจะได้เห็นมันเยอะขึ้นเพราะว่าพวกเราเตรียมเพิ่มช่องใหม่ขึ้นมาของผมนะครับช่องสาระตั้มที่จะมีการรังสรรค์เมนูสไตล์นี้ใครชอบก็ฝากไปติดตามเราด้วยแล้วกันยังไงวันนี้ก็เหมือนเดิมกดแชร์กด subscribe นะครับใครอยากเจอกับเชฟโจ้ตอนนี้ไคจินยังไม่เปิดแต่ก็ไว้เปิดเนี่ยก็โทรมาจองได้เลยมีเมนู limited ที่พวกเราทำอยู่ออกเรื่อยๆก็ติดตามได้นะครับเดี๋ยวขึ้น
ใช่ครับ
IG พวกเราแล้วก็ต้องขอบคุณพี่ภูมิมาช่วยชิมให้ด้วยแล้วก็
ตาตุ๋ยเปล่าไม่รู้
ทาง contact ของไตอเนกใครอยากไปตามรอยสนุกแบบพวกเราก็เดี๋ยวขึ้นไว้ให้เช่นเดียวกันนะครับก็อยากเห็นพวกเราไปตะลุยตามหาวัตถุดิบแบบไหนทำอาหารแบบไหนนะครับเรื่องราวของรสชาติเราพร้อมจะนำเสนอมากมายเนาะ
<laughs> ครับผม ได้แล้ว
โอเคไป
See you
สวัสดีครับ โอ้
อ้าว
โอ้เชี่ย ครับ